ในทุกค่ำคืนของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชาวบ้านต่างได้รับความเดือดร้อนเป็นประจำจากเสียงมอเตอร์ไซค์ของโบ้และปอม สองคู่หูเด็กแว้นที่มักจะซิ่งรถกันทุกคืนเพื่อความสนุกและสะใจ เสียงเครื่องรถแต่งของทั้งคู่มันดังราวกับว่าเป็นเสียงปีศาจกลางคืนที่คอยกรีดร้องให้ทุกคนตื่นจากการหลับพักผ่อน บรรยากาศที่ควรจะเงียบสงบในยามกลางคืนกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่แสบแก้วหู ทำให้ไม่มีใครเลยที่ได้นอนหลับพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเหล่าชาวนาสูงวัยที่ต้องตื่นขึ้นมาทำงานตั้งแต่เช้าแต่กลับต้องตื่นขึ้นมา กลางดึกอย่างอิดโรย และเต็มไปด้วยความอ่อนเพลีย เฮ้ยคืนนี้ก็อีกแล้วเหรอ เสียงดังยังกับพายุเลยยายเอ้ย
นั่นสิตา มันดังขึ้นทุกคืน ยิ่งดึกยิ่งดัง ทำเอาหลับไม่สนิทมาหลายคืนแล้ว ข้าก็ต้องตื่นไปเกี่ยวข้าวอีก
เมื่อไรเนาะเมื่อไรคนใหญ่คนโตจะจัดการกันสักทีนะ วีรกรรมของโบ้และป้อมเป็นที่โจษจันกันทั้งหมู่บ้านจนชาวบ้านต่างตั้งฉายาให้ทั้งคู่เป็นเด็กแว้นคู่หูซิ่งนรก แต่แทนที่จะรู้สึกละอายใจสองหนุ่มกลับยิ่งชอบใจในฉายาเท่ๆของตนเอง ราวกับเป็นเครื่องหมายแห่งความภาคภูมิใจ พวกเขายังคงซิ่งสร้างความเดือดร้อนอย่างไม่สนใจใคร จนเรื่องราวของทั้งคู่ก็กลายเป็นหัวข้อประจำวงสนทนาของสภากาแฟ ที่เหล่าผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมาร่วมกันเสวนา
เฮ้ยไอ้โบกับไอ้ป้อมเนี่ยเมื่อคืนมันก็เอาอีกแล้วนะ ซิ่งกันเสียงดังไปกะให้หลับให้นอนกันเลย ให้ตายสิเด็กพวกนี้เนี่ยพ่อไม่สั่งสอนหรือไงวะ
ก็วันๆพ่อของพวกมันก็เอาแต่กงเหล้ากัน ไม่สนใจสั่งสอนลูกเลย แบบนี้ไง ที่เขาเรียกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวนะ
เฮ้ย พวกเอ็งได้ยินข่าวกันหรือยัง
ข่าวอะไรของเองวะ
เอาก็ข่าวอบตคนใหม่นะสิ เขามีมาตรการจัดการกับพวกเด็กแว้นด้วยนะ เห็นว่าตอนเนี้ยคุยกับพวกตำรวจให้ตั้งด่านจับกันทุกคืนเลย
เฮ้ย จริงเหรอ พวกข้าจะได้หลับได้นอนกับเขากันสักทีสินะ
มีข่าวลือกันในหมู่บ้านว่าอบต.คนใหม่มีมาตรการที่จะคุมเข้มจัดการเด็กแว้นอย่างเด็ดขาดแต่โบและป้อมก็หาได้สนใจไม่พวกเขาคิดว่าข่าวพวกนั้นมันก็เป็นแค่คำขู่และยังคงซิ่งกันทุกคืนอย่างไม่หวาดกลัว จนกระทั่งคืนหนึ่ง โบกับป้อมซิ่งรถกันตามปกติ แต่ในระหว่างที่โบจอดเช็คสภาพรถตัวเองอยู่ริมถนน ป้อมที่ขับรถล่วงหน้าไปก่อน ก็กลับมาหาโบด้วยสีหน้าตื่นเต้น
เฮ้ยโบ ถนนด้านหน้าเขาจัดงานเทศกาลด้วยเหรอเว้ยมีแสงสีเต็มไปหมดเลย ว่าไงนะ งานเทศกาลละของมึงวะมาจัดกลางถนนตอนกลางค่ำกลางคืนมึงเมาป่ะไอ้ป้อม เฮ้ยกูพูดจริงๆไม่ได้มุสาวาปึ้ง ไม่เชื่อก็ไปดูด้วยกันเด็ก กูเห็นเต็มสองลูกกระตาแสงสีแบบนั้นน่ะมันงานวัดชัดๆเลย
โบรู้สึกตะหงิดใจแต่เพราะเพื่อนยืนกราน ก็พาอยากจะให้พิสูจน์ สุดท้ายก็ยอมขับตามไป แต่หลังจากที่โบขับตามป้อมมาสักพักเขาก็รู้ทันทีว่าป้อมเข้าใจผิดเพราะไฟที่ป้อมเห็นไกลๆมันเป็นไฟสีน้ำเงินสลับแดงของด่านตรวจรถ โบรีบตะโกนให้ป้อมหยุดรถและเตรียมจะถอยกลับแต่จังหวะที่หยุดรถนั่นเอง ก็มีนายตำรวจสองนายที่ไม่รู้ว่าซุ่มมาตั้งแต่ตอนไหนเดินมาจับทั้งคู่
จะรีบไปไหนล่ะหนุ่ม มาคุยกับลุงแป๊บหนึ่งสิ
เออคือคือว่า พวกผมไม่ค่อยสะดวกคุยเท่าไหร่เลยนะครับลุง พอดีกำลังจะรีบไปซื้อแมวมาคลุกข้าวให้ปลาทูกินตอนเช้านะครับ
แหมใจบุญซะด้วย แต่นี่เพิ่งตีสองเองนะ กว่าจะเช้าอีกตั้งนาน ตลาดมันยังไม่เปิดหรอกหนุ่ม น่านะ แป๊บเดียวเอง พวกลุงคุยด้วยไม่นานหรอก จริงๆ
โอ้โห ไอ้ป้อมไอ้ควายไอ้กระบือไอ้อุปกรณ์การเกษตร เฮ้ย ไฟงานวัดไหมละมึงทีเนี้ย
อืม งานวัดมันไม่สนุกหรอกหนุ่มมา มาสอนอดีกว่าสนุกกว่าเยอะมาทั้งคู่ เดี๋ยวเอาขนมให้กินนะ สแน็คแจ็คเลอะไรลุงมีหมด แม้แต่ช็อกโกแลตดูไบที่กำลังดังๆเนี่ยลุงก็มีนะ
สองคู่หูนักซิ่งถูกตำรวจจัดการอยู่หมัด ทั้งคู่ได้แต่จำใจตามเจ้าหน้าที่ไปที่ด่านตรวจ ซึ่งสุดท้ายก็ไม่พ้นที่จะต้องติดคุกติดตารางกันหลายวัน หลังจากที่พ้นโทษและถูกปล่อยออกมาจากคุก ในโบ้และในป้อม กำลังนั่งเครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะตั้งแต่ที่เขาออกมาจากคุกก็ยังได้ยินว่าอบต.คนใหม่ สั่งให้ตำรวจตั้งด่านตรวจทุกคืน ทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถออกไปซิ่งได้อีก
เฮ้ยบัดซบจริงๆเลย ทำไมต้องมาขวางทางวัยรุ่นด้วยวะ ไอ้พวก Gen Y บีบบังคับ Gen Z เฮ้ย
จริงเพื่อนสายแว้นน่ะขอโอดครวญหน่อยเถอะ ตำรวจน่ะชอบมารบกวนยามค่ำคืน ถึงเราจะซิ่งรถก็จริงอ่ะแต่ก็ไม่เคยไปทำให้ใครเดือดร้อนเป้าวะ บอกว่าเสียงดังเกินไปแล้วจะทำไงได้ก็ท่อมันดังนี่หว่าของมันแรงอ่ะ
มึงไม่ต้องมาพืชเลย เฮ้อ เห็นไฟด่านตำรวจเสือกบอกกูว่าเป็นไฟงานวัด เหลือจะเชื่อ สุดท้ายกูก็โง่เชื่อมึงอยู่ดี
โอ้ sorry I am sorry มากๆเลยกูก็ขอโทษไปหลายทีแล้วไง ก็คนมันไม่เคยเจอด่านตำรวจนี่หว่า ว่าแต่เราจะเอายังไงกันต่อดีวะ ซิ่งไม่ได้แบบเนี้ย คงต้องเลิกซิ่งเลยป่ะวะ
เฮ้อเฮ้อโด เลือดนักซิ่งมันแรง ถ้ามันซิ่งที่นี่ไม่ได้ เราก็ไปซิ่งที่อื่นกันดี
แล้วจะไปซิ่งที่ไหนอะ ที่ตำบลอื่นก็มีพวกเจ้าถิ่นกันหมดอะ เดี๋ยวก็โดนลุมกระทืบตายกันพอดี
เฮ้อป้อม ป้อมกลัวเหรอเออ แต่มึงพูดไปมันก็มีเหตุผลกูก็กลัวเหมือนกัน กูรู้ว่ามันมีอยู่ตำบลหนึ่งที่ไม่มีเจ้าถิ่น และก็ไม่มีตำรวจด้วย คืนนี้เราจะไปที่นั่นกัน ไม่มีใครหยุดกูไม่ให้ซิ่งได้หรอกเว้ย <laughs> มึงคอยดูไอ้ป้อม
ในที่สุดช่วงเวลาค่ำคืนซึ่งเป็นเวลาทองของเหล่าสายซิ่ง ก็ได้มาถึง ป้อมและโบได้ขับรถไปที่ถนนใหญ่ของตำบลข้างๆซึ่งมันก็ถูกอกถูกใจโบมาก เพราะว่าถนนเส้นนี้มันทั้งเงียบสงบและไร้ซึ่งด่านตรวจของตำรวจเพียงแต่ป้อม กลับรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เพราะรู้สึกว่า ถนนเส้นนี้มันวังเวงจนเกินไป และยังนึกไม่ออกว่าเหมือนตัวเองจะลืมเรื่องสำคัญอะไรบางอย่าง กูว่า บรรยากาศที่นี่มันแปลกๆชอบกลชอบกลยังไงไม่รู้ว่ะ เอาเป็นว่า กูว่าเรากลับกันดีกว่า
ฮะ พูดใหม่เด้ อะไรวะไอ้ป้อม จะบอกนะว่ามึงกลัวผีอ่ะ
เฮ้อ บ้าหรือเปล่า กูเหรอที่จะกลัวผีไม่มีทางไม่มีทางเลย กูหมายถึงถนนมันมืด ไฟไม่ค่อยดี ซิ่งไปมันจะอันตรายเปล่าๆอ่ะ
อ๋อเหรอ ไฟมันไม่ดีเหรอ
ใช่เหรอเพื่อน
งั้นมึงช่วยแหกตาดูตรงนั้นหน่อยแล้วบอกกูทีสิว่ามันคืออะไรสว่างโรจน์จนตากูจะบอดอยู่แล้วเนี่ย อ้างไม่ดูสภาพแวดล้อมเลยนะมึง
หลังจากที่โดนจับไตได้ ป้อมก็ได้แต่ยิ้มแหย่ และยินยอมโบ้แต่โดยดี แต่เขาก็ยังคงรู้สึกกังวลกับลางสังหรณ์ที่ยังติดอยู่ในใจ ซึ่งความกังวลที่คอยรบกวนป้อมอยู่นั้นมันก็กลายเป็นจริงเพราะหลังจากที่ทั้งคู่ซิ่งกันอยู่สักพักอยู่ดีๆโบก็หยุดรถทำให้ป้อมเองก็ต้องหยุดตาม
เฮ้ย มึงเห็นนั่นไหมว่าไอ้ป้อม มีเดนที่ไหนมาเดินดึกๆดื่นๆกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้วะเนี่ย เสือกอยู่กลางถนนซะด้วย
โบพูดขึ้นพลางชี้ไปทางถนนที่ไกลออกไป ที่ตรงนั้นมีเณรห่มผ้าเหลืองกำลังเดินจงกรมอยู่ภายใต้ไฟถนนเพียงลำพัง และนั่น ก็ทำให้ป้อมนึกออกว่า สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีมันคืออะไร จังหวะนั้นป้อมพยายามยกมือห้ามโบแต่มันก็สายไปเสียแล้ว
เฮ้ยเณร ดึกเดินป่านนี้แล้วทำไมมาเดินกลางค่ำกลางคืนคนเดียวล่ะครับมันอันตรายนะ
โบทั้งกวักมือเรียกทั้งตะโกนถามทำเอาป้อมหน้าเสียเพราะป้อมนึกถึงเรื่องเล่าที่เขาได้ยินมาว่ามันมีตำบลหนึ่งที่ไม่มีเด็กแว้นอยู่เลยซึ่งสาเหตุมันก็เป็นเพราะมีผีเณรสปีดคอยเดินจงกรมแสงตัดหน้าเหล่าเด็กแว้นให้เจอดีกันเป็นประจำ ทำเอาแก๊งซิ่งพวกนั้นแขวนแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลิกซิ่งกันเป็นแถว
โบ โบเพื่อน กูว่ามึงอย่าไปกวนเณรเขาเลยนะ ท่านอาจจะทำกิจของท่านอยู่ก็ได้ มึงเชื่อกูเหอะ มึงนี่นะไอ้ป้อมใจแคบจริงๆเลย กระจิตกระใจจะปล่อยให้เณรเดินคนเดียวกลับวัดหรือยังไง แล้วทำตาขยิบขยิบอะไรของมึงเป็นกุ้งยิงเหรอ หรือแมงเข้าตา เฮ้ย อย่าลีลาตามกูมาเถอะ
โบไม่สนคำเตือนของป้อม เขาขับรถไปทางเณรช้าๆก่อนจะไปจอดข้างๆเณร ป้อมที่ไม่มีทางเลือกก็ได้แต่ขับตามไป จะขับหนีกลับคนเดียวก็ไม่กล้าเพราะกลัวจะโดนผีหลอกตอนแยกไปลำพัง
เณร ผมทั้งเรียกทั้งถามได้ยินไหมเนี่ย มาเดินอะไรตอนกลางคืนคนเดียว มันอันตรายนะซ้อนรถผมมาดีกว่า วัดอยู่ไหนเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกโยม อาตมาเดินจงกรมไปเองน่าจะไปถึงไวกว่า
โอ้โห เสียงเณรนี่หลุดออกมาจากอนิเมะเรื่องไหนเนี่ย รถผมแต่งเครื่องซิ่งไม่เคยแพ้ใคร มันจะไปช้ากว่าเณรเดินได้ยังไง
โยมอยากลองพิสูจน์ดูไหม แต่ถ้าอาตมาไวกว่าโยมจริง โยมทั้งสองจะต้องบวชเป็นพระสำนึกตนหนึ่งพรรษานะ
<laughs> อย่านะเว้ยไอ้โบ้กูไหว้ละกูให้ยี่สิบบาทเลยกลับบ้านกันดีกว่านะคืนเนี้ย
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเงินยี่สิบบาทของมึงเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยกูไม่เอาถ้ามาเขย่าศักดิ์ศรีกูสักครั้งเฮ้อ จะพระหรือเณร กูก็ไม่สนหรอกเว้ย
งั้นกูให้มึงห้าสิบบาทเลยเอาไหม
เฮ้อ เงินมันซื้อกูไม่ได้หรอกเว้ย
เงินเงินกูให้มึงร้อยหนึ่งเลยอ่ะร้อยหนึ่งเลย
ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ใช่กูให้มึงร้อยหนึ่ง
เฮ้ยกูบอกว่ากูไม่เอา เฮ้ย
งั้นก็ตกลงตามนี้นะโยม
โบรับคำท้าของเณร ทั้งคู่อยู่ในจุดสตาร์ทโดยที่ป้อมถูกบังคับให้เป็นกรรมการ ที่มีหน้าที่คอยขับรถตามเป็นพยานอย่างไม่เต็มใจ
เฮ้ย ให้สัญญาณสักทีสิว่าไอ้ป้อมวันนี้มึงลืมเอาสติสตังมาหรือไงวะเนี่ย
เออเออเณรครับ เออพอดีว่า ผมเพิ่งนึกได้อะ ว่าต้องรีบกลับบ้านไปซื้อน้ำปลาให้กับแม่ ผมขอกลับก่อนนะครับเณร
จะรีบไปไหนละโยม ที่ก่อนหน้านี้แข่งมอเตอร์ไซค์ตั้งนานไม่เห็นรีบไปซื้อน้ำปลาเลย มาเถอะ มาเป็นกรรมการให้ครู่เดียว ไม่นานเท่าไรหรอก แล้วค่อยไปก็ได้
ไปซื้อน้ำปลาอะไรญาติฝ่ายไหนมึงขายตอนตีสามเนี่ยอ้างไปเรื่อยนะมึงครั้งก่อนตอนโดนตำรวจเรียกก็บอกว่าจะไปซื้อแมวมาให้ปลาทูกินทุยจะอ้างอะไรก็ให้มันดูฉลาดฉลาดหน่อยสิโว้ย ถ้ายังมัวแต่ลีลาเดี๋ยวกูจะให้กินบาจาที่ติดไปพร้อมกับบาทากูด้วยเลย
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วยอมแล้วจ้า งั้นเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณแล้วนะครับเณร
เพราะโดนกดดันอย่างหนัก ป้อมเลยไม่มีทางเลือกเขายอมเป็นกรรมการและให้สัญญาณนับถอยหลัง ซึ่งหลังจากที่นับถึงศูนย์ โบก็ออกตัวทันที โดยที่ฝั่งเณร ก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะเร่งรีบอะไร เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ของโบ ดังกระหึ่มก้องไปทั่วถนนเปลี่ยว โบบิดคันเร่งเต็มที่ ลมแรงพัดเข้าหน้าเหมือนมีดคมๆที่บาดผิว แต่เขายังยิ้มมั่นใจ เพราะโบทิ้งห่างมาไกลมากตั้งแต่ตอนเริ่ม มั่นใจเต็มที่ว่า ไม่มีทางที่เณรคนหนึ่ง จะเดินจงกรมตามทันมอเตอร์ไซค์ ที่แต่งมาอย่างจัดเต็มของเขาได้
โอ้โห เณรที่ไหนวะ จะมาเดินจงกรมแซงรถแต่งได้วะเนี่ยอย่าว่าแต่รถแต่งเลยแค่จักรยานไปจ่ายตลาดก็ยังแซงไม่ได้ละมั้ง ฮะ อะไรวะเนี่ย
โบอุทานด้วยความตกใจ เมื่อเขาเหลือบไปที่กระจกรถ แล้วพบว่าเณรกำลังเดินจงกรมตามมาห่างจากเขาไม่ไกลนัก ซึ่งมันผิดธรรมชาติเป็นอย่างมาก สีหน้าเขาเริ่มเครียดเพราะรู้ตัวว่าตัวเองน่าจะเจอดีเสียแล้ว แต่เขาก็ไม่เคยคิดยอมแพ้ โบกัดฟันบิดคันเร่งความเร็วไปเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เสียงฝีเท้าของเณร ที่เดินจงกรมในจังหวะช้าๆมันยังคงก้องสปีดอยู่ในหัวของเขา
ขับเร็วจังเลยนะโยม ไม่กลัวประสบอุบัติเหตุบ้างเหรอ
ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้เณรได้เดินจงกรมมาขนาบข้างรถมอเตอร์ไซค์ของโบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ละย่างก้าวของเณรนั้นเปลี่ยนไปด้วยความสงบ และไม่ได้เร่งรีบแม้แต่น้อย ซึ่งป้อม ก็ค่อยๆขับตามหลังมาอย่างทุลักทุเล
นั่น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  เณร ตามทันได้ไงเนี่ย
อาตมาก็แค่เดินจงกรมตามมา โยมต่างหากที่เร่งรีบเกินไป ชีวิตมนุษย์จำเป็นต้องเร่งรีบขนาดนี้เชียวหรือ
โบเหงื่อแตกพลั่กแต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาพยายามกัดฟันเร่งเครื่องจนสุดเพื่อสลัดเณรให้หลุด เสียงเครื่องยนต์คำรามดังลั่น แต่ทันใดนั้นด้วยอภินิหารหรืออะไรก็ตาม อยู่ดีๆเวลาก็เหมือนหยุดนิ่งไป เณรสปีดเดินจงกรมแซงขึ้นมา ยืนรอตัดหน้ารถโบ ราวกับว่าหายตัว ซึ่งตอนนั้นเองโบที่เห็นว่าอยู่ดีๆ เณรก็มาอยู่ด้านหน้าก็พยายามหักหลบในชั่วพริบตานั้น ซึ่งแน่นอนว่าการหักเลี้ยวกระทันหัน มันทำให้รถเสียหลัก แต่โบก็ใช้ทักษะความเชี่ยวชาญของเขา เบรกรถอย่างแรง รถแทบจะหมุนเคว้งแต่โบก็ควบคุมให้กลับมาตั้งตรงได้ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก
โยมรู้ไหม ว่าเครื่องยนต์รถของโยมมันเสียงดังนะ ชาวบ้านคนทำงาน คนเฒ่าคนแก่เขาหนวกหูและนอนไม่ได้กัน พอนอนไม่พอก็ต้องไปทำงานทั้งเพลียๆบางคนก็ล้มป่วยจนทำงานไม่ได้ มันเดือดร้อนมากเลยนะโยม
โบหอบหายใจ ความมั่นใจก่อนหน้านี้มันได้หายไปหมดสิ้น เหลือเพียงแต่ความหวาดกลัวที่เข้ามาแทนที่ ในที่สุดโบก็ดับเครื่องรถและลงมาก้มกราบเณรทั้งน้ำตาไหลริน
<laughs> ผมยอมแล้วครับเณร ผมจะไม่ซิ่งรถอีกแล้วครับ ผมจะบวชครับ ผมสำนึกแล้วครับเณร ได้โปรด ช่วยเลิกตามผมด้วยเถอะครับ
เออเออเอองั้นงั้นผมก็จะบวชเหมือนกันครับเณร ปล่อยพวกผมไปเถอะนะครับ
พวกโยมสัญญาแล้วนะ
สัญญาลูกผู้ชาย
ครับสัญญาครับ
สาธุสาธุ รักษาสัญญาด้วยนะโยม ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วขับรถกลับบ้านกันดีๆล่ะ
เมื่อโบและป้อมให้สัญญากับเณร เณรก็เดินหายจากไปในความมืด ปล่อยให้สองหนุ่ม ได้กลับบ้าน หลังจากที่เณรจากไปสักพัก โบกับป้อมก็พากันไปนั่งพักอยู่ที่ริมทาง เพื่อพักหายใจหายคอ หลังจากเจอเรื่องราวพิศวงกันมาหนักหนาสาหัส
มึงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเณรเป็นผีอ่ะ แล้วทำไมมึงไม่ส่งซิกให้กูเลยวะ
นี่แน่ ตบหัวกูทำไมวะ เฮ้อ เดี๋ยวกูก็เยี่ยวรดที่นอนหรอก โอ้มาบอกว่ากูไม่ส่งซิกให้มึง โอ้ย กูเนี่ยนะทั้งส่งซิกส่งเซเว่นส่งเอกส่งนาย แทบจะส่งเทนให้มึงอยู่แล้ว มึงเห็นไหมตอนที่กูยิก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 ตาให้มึงดูอะ ขนตากูเนี่ยแทบจะหงิกแล้ว มึงนั่นแหละไม่ยอมฟังกู
เป็นครั้งแรกที่ป้อมไม่ยอมโบและสวนกลับ ทำให้โบถึงกับหงอไปเลย แต่ในตอนนั้นเองบรรยากาศมันก็เริ่มเย็นขึ้นมาจนทำให้ทั้งคู่ขนลุกซู่
ยังไม่กลับกันอีกเลยโยม
เจ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้คุณพระคุณเจ้าช่วย
คุณพระคุณเจ้าไหนแล้วเณร
เออ มันเป็นคำอุทยาน
อุทาน เออคือ คือเดี๋ยวกลับแล้วครับเณร
ใช่ใช่เดี๋ยวก็กลับแล้วครับเณร
รุ่งสางวันถัดมา ทั้งคู่ก็ไม่รอช้า พวกเขารีบไปยังวัดใกล้บ้านทันที หลังจากที่ตกตะกอนความคิดถึงสิ่งที่พบเจอมาทั้งคืน สีหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด ทั้งสองกราบขอขมา และขออนุญาตบวชจากเจ้าอาวาสเพื่อเป็นการไถ่โทษ และสำนึกในสิ่งที่พวกเขาเคยทำไว้ในอดีต ในที่สุดโบและป้อมก็กลายเป็นพระโบและพระป้อมตามที่ได้สัญญาไว้กับเณรสปีด จากที่เคยเป็นคู่หูซิ่งนรก บัดนี้ทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นคู่หูพระสงฆ์ที่มีจิตใจสงบและฝักใฝ่ธรรมะ การเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวบ้านในละแวกนั้น พวกเขาไม่ใช่แค่บวชเพื่อชดใช้คำสัญญาเท่านั้น แต่พวกเขาได้บวชด้วยใจจริงที่อยากจะกลับตัวกลับใจ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ที่เคยดังลั่น ยามค่ำคืนอีกต่อไปแล้ว ชาวบ้านที่เคยตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงรบกวนจากรถซิ่ง ตอนนี้ก็ได้ตื่นขึ้นมายามเช้าอันสดใส และได้หลับอย่างเต็มอิ่ม ใบหน้าที่เคยเคร่งเครียด จากความเหนื่อยล้า ตอนนี้ก็แปลเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่อิ่มบุญ ความเงียบสงบได้กลับคืนมา พร้อมกับรอยยิ้มของชาวบ้าน ที่เต็มไปด้วยความสุข และความสบายใจ
ท่านว่าเราจะสงบกันจริงๆใช่ไหม
ใช่สิ กระผมคิดว่าพวกเราต้องสงบแน่ๆ
อืมถ้าเราสองคนอยากจะสงบจริงๆไปจำพรรษาวัดอื่นไหม
ทำไมล่ะท่าน
ก็ชื่อวัดเนี่ยมันคุ้นๆยังไงไม่รู้อะวัดดินแดนสนธยา
โอ้ผีแม่ชีกับเปรตหลวงปู่สอนนั่นเหรอ
อือฮึ
จะสงบไหมล่ะงานเนี้ย